กระบะผ่อน 5,000 ตลอดสัญญาต้องเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger ตัวเตี้ยปี 19.20 สีบรอนซ์นะคะ ได้ปีใหม่มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญผ่อนสบายๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะที่ผ่อนถูกๆมาเลย แนะนำเจ้าตัวนี้เลยมาดูภายในกัน ภายในนี่เนี่ยฟังก์ชันครบครันเลยนะน่าดูจิ มีหน้าจอพวงมาลัย multifunction นะฟังก์ชันครบครันเลย ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญานะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Ford Ranger นะ ปี 2019.20 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาดู Ford ตัวจริงคันนี้นะคะ เข้ามาได้เลยที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขา4นะคะ หรือว่าโทรหาเซติกได้เลยที่เบอร์ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะ